อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป.4 นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูอักริมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะทบทวนกันเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ไม่ใช่การแก้โจทย์ปัญหาสิ เรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะจะเรียนกันเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2เนาะ ซึ่งจุดประสงค์ในวันนี้ของคุณครูนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะบอกส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาได้นะคะ และนักเรียนก็จะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้นั่นเองค่ะอันนี้เราก็จะมีรูปเพื่อนของเรามาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเรียนออนไลน์นะคะ เขาปิดกล้องเก่งนะคะ ก็เลยจะต้องนำมา ให้หายคิดถึงนะคะ ไปดูกันนะคะ โจทย์ปัญหาประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้นะคะ 2 ก็คือสิ่งที่เป็นคำถามนะคะ ซึ่งนะคะการกำหนดสถานการณ์นะคะ ให้สร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นข้อความก็ได้นะคะ อย่างข้อความที่คุณครูมีมาก็คือนักเรียนหญิง 1,536 คน นักเรียนชาย 1,253 คนแบบนี้นะคะ หรือว่านะคะจะเป็นภาพก็ได้นะคะมาแบบนี้นะคะ คือเป็นราคาสินค้าเลยนะคะ หรือนะคะจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ทั้ง 3 แบบนะคะ ทั้งแบบที่เป็นข้อความภาพแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ให้นักเรียนเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประโยค ส่วนประกอบนะคะ จากโจทย์ปัญหาเนี่ยที่ประกอบไปด้วยนะคะ สิ่งที่กำหนดให้นะคะ ก็คือ นักเรียนหญิงนะคะ ที่เป็นข้อความใช่ไหมคะ เป็นนักเรียนหญิง 1,536 คน นักเรียนชาย 1,253 คน เราสามารถนะคะแต่งนะคะเป็นเราสามารถสร้างโจทย์นะคะได้อย่างไรเราก็มาดูกันนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์การบวกนะคะได้ดังนี้นะคะ คือเราก็จะทวนก่อนคือนักเรียนหญิงนะคะ 1,536 คน นักเรียนชาย 1,253 คนนะคะเราก็จะเติมนะคะให้ประโยคนั้นนะคะเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็คือรวมเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คน คือเอานักเรียนชายและนักเรียนหญิงมารวมกันเป็นโจทย์การบวกนะคะ ต่อไปเรามาดูโจทย์การลบนะคะ ซึ่งโจทย์การลบนะคะทำเหมือนเดิมคือเราจะอ่านนะคะโจทย์ก่อนนะคะอ่านสิ่งที่เขากำหนดมาให้ก่อนก็คือนักเรียนหญิง 1,536 คน นักเรียนชาย 1,253 คนนะคะ มีนักเรียนหญิงนะคะมากกว่านักเรียนชายกี่คนนะคะมากกว่านักเรียนชายกี่คนนะคะเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องนำจำนวนนักเรียนหญิงมาลบกับจำนวนนักเรียนชายนะคะจึงเป็นประโยคการลบค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้ที่เป็นรูปภาพนะคะในการสร้างโจทย์นี้นะคะ รูปภาพขึ้นมาได้เลยค่ะสิ่งที่กำหนดให้นะคะคือเก้าอี้หวายใช่ไหมคะซึ่งในห้องเรียนนะคะนักเรียนหลายคนก็ถามว่าคุณครูทำไมเก้าอี้ถึงราคาแพงจังเลยตั้ง 2,800 บาทนะคะจริงๆแล้ว 2,800 เนี่ยไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าเป็นงานฝีมือนะคะเราจะต้องค่อยๆทำค่อยๆดัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีราคาแพงนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะยกนะคะโจทย์นะคะที่เป็นโจทย์การลบให้นักเรียนดูนะคะก็คือ โจทย์การลบนะคะแม่ซื้อเก้าอี้ราคา 2,800 บาทจ่ายเงินไป 3,000 บาทแม่จะเหลือเงินทอนนะคะแม่จะได้รับสิแม่จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะคะ แม่จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่เขาจะเอาอะไรไปลบกับอะไรคะเอา 3,000 ไปลบกับ 2,800 นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นโจทย์การลบนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่เขากำหนดให้ที่เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ 9,990 นะคะลบ 4,750 นะคะซึ่งคุณครูนะคะจะตั้งโจทย์แบบนี้เลยค่ะก็คือ ฉันมีเงินสด 9,900 บาทนะคะนำไปฝากธนาคาร 4,750 บาทฉันเหลือเงินสดเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งจากการสร้างนะคะโจทย์การลบใช่ไหมนักเรียนที่เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะมีนักเรียนหลายคนเลยนะคะที่ยกตัวอย่างมานะคะอย่างเช่นนะคะเพื่อนบางคนเนี่ยนะคะบอกว่าอย่างเช่นของนัสนีนใช่ไหมคะบอกว่าหนูเนี่ย ปลูกดอกไม้นะคะ 9,990 ต้นนะคะแล้วก็ขายไป 4,750 ต้นนะคะ จะเหลือดอกไม้ทั้งหมดกี่ต้นแบบนี้ก็เป็นโจทย์การลบที่สมบูรณ์เหมือนกันนะคะหรือว่านะคะอย่างเป็น ฟาร์มไก่นะคะของมารุกที่บอกว่ามีไก่ 9,990 ตัวนะคะ ขายไปนะคะ 4,750 ตัวเหลือไก่ทั้งหมดกี่ตัวเพื่อนก็ทำฟาร์มไก่นะคะหรือว่าจะเป็นคอบบาฟนะคะที่สร้างหมู่บ้านนะคะแล้วก็สร้างหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยมีบ้านทั้งหมดในหมู่บ้านของตัวเองเนี่ย 9,990 หลังนะคะ ขายไปแล้วนะคะ ก็คือมีผู้เข้าอยู่อาศัยแล้ว 4,750 หลังคาเรือน จะเหลือบ้านอีกกี่หลังคาเรือนที่ยังไม่มีผู้เข้าอยู่ แบบนี้ก็เป็น โจทย์นะคะ การลบเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนบางคนนะคะ ที่ทำบ่อปลานะคะ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีชุดนะคะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ เช่นแบบราคาสินค้าหรือว่า เป็น ประโยคสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นข้อความนะคะ ก็คือสามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยลองอ่านทวนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ดูก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปแต่งเป็นประโยคเนาะ ก็จะทำให้การสร้างนะคะ โจทย์ปัญหานั้นน่ะง่ายขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับป.4 นะคะ วันนี้ของคุณครูเนี่ยก็มีเท่านี้นะคะ
ต่อไปนะคะเราไปดูนะคะ การบ้านของเรากันนะคะ ซึ่งการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 96 นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาให้สมบูรณ์นะคะ และหาคำตอบมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของคุณครูนะคะก็คือ เต่าอายุ 342 ปีเคยออกข่าวมากมายนะคะ ด้วยอายุของเต่านะคะ ที่มีอายุยืนใช่ไหม ทีนี้เขาก็มีช่องว่างมาให้จุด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 นะคะ เต่าอายุมากกว่ายีราฟกี่ปีนะคะ เราก็มาลองคิดดูซิว่าเต่าอายุ 342 ปี จุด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 เต่าอายุมากกว่ายีราฟกี่ปี เราจะต้องใส่อายุของใครคะ อายุของยีราฟนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็จะใส่ไปเลยค่ะ เป็นอายุของยีราฟนะคะ ยีราฟอายุ 12 ปีนะคะ เต่าอายุมากกว่ายีราฟกี่ปี เราก็เอา 342 นะคะ ไปลบกับ 12 ก็จะได้ความต่างของอายุนะคะ ต่อไปนะคะ การบ้าน ข้อถัดไปนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ จากรูปนะคะ ในโจทย์เนี่ยจะมีรูปมาให้นะคะ จากรูปสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ 1 ข้อ แล้วก็โจทย์ปัญหาการลบอีก 1 ข้อนะคะ และหาคำตอบ ซึ่งนะคะก็จะเหมือนกับ ตัวอย่างที่คุณครูเคยยกไปให้ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถกดกอย้อนกลับไปดูได้นะคะ
ทีนี้นะคะนักเรียนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะนำนะคะ โจทย์ปัญหาการสร้างโจทย์ปัญหานี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ ก็บอกเลยว่า สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นเวลาที่นักเรียนนะคะ ซื้อของใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแบบว่า ตั้งโจทย์นะคะเกี่ยวกับการซื้อของนั้นๆนะคะเช่นนักเรียน สั่งซื้อของป.4 เนี่ยคุณครูคิดว่ามี skill การสั่งของใน Shopee แน่นอนนะคะอาจจะแบบสั่งของใน Shopee นะคะเช่น ซื้อขาตั้งกล้องนะคะ หรือว่าซื้อสติกเกอร์นะคะซื้อของเล่นซื้อขนมตอนนี้มีขนมใน Shopee ซึ่งสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะนักเรียน เราก็ไม่ได้ tie-in ให้เขานะคะ เราสั่งของใช่ไหมแล้วเราก็ รู้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะซึ่งมันจะไปรวมกับค่าส่ง40 บาทหรือว่า16 บาทแล้วแต่ทางร้านเขากำหนดใช่ไหมคะว่าเราจะเสียค่าจัดส่งเท่าไหร่สมมติว่าเราซื้อของชิ้นนึงเนี่ยราคา110 บาทราคา110 บาทซื้อสติกเกอร์ซื้อเยอะมากซื้อสติกเกอร์110 บาทนะคะ แล้วก็เสียค่าจัดส่งเนี่ย16 บาทนะคะเราก็จะถามว่า รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะแบบนี้ก็เป็นโจทย์การบวกนะคะง่ายๆหรือว่าเราเนี่ยนะคะมีเงินนะคะเวลาสั่งซื้อของ Shopee เนี่ยจะมีทั้งจ่ายเงินสดนะคะหรือว่าที่จะเป็น K-Bank ใช่ไหมจ่าย ผ่านธนาคารใช่ไหมคะเราก็ถ้าเกิดว่าจ่ายเงินสดก็คือจ่ายเงินปลายทางนะคะนักเรียนก็อาจจะเป็น ให้เราให้เงินเขาไป500 บาทนะคะต้องทอนเงินเท่าไหร่แบบนี้ก็เป็นโจทย์การลบเห็นไหมคะว่า โจทย์นะคะปัญหาการบวกการลบเนี่ยนะคะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะก็ ให้นักเรียนนะคะซึมซับกับ โจทย์คณิตศาสตร์นะคะแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะๆเลยนะคะช่วงนี้อาจจะได้ใช้น้อยหน่อยเพราะว่าเรา อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คิด
นับซี่แปรงสีฟันอะไรเงี้ยไปก่อนแล้วกันเนาะนักเรียนเนาะหรือไม่ก็แยกนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีคนที่แบบว่าเนื่องจากพิษโควิดเนาะก็มานั่งแยกกาแฟ 3 in 1 นะคะ ออกเป็น 3 ส่วนก็คือ Coffee Mate กาแฟแล้วก็น้ำตาลเนี่ยนักเรียนก็ถ้าว่างนะคะ ก็สามารถลองเล่นแบบนั้นได้นะคะ แต่ว่าอย่าเอาของกินมาเล่นเยอะนะคะ เดี๋ยวจะโดนครูมีว่านะคะ
วันนี้นะคะคลิปวิดีโอของคุณครูไปแล้วดีกว่านะจ๊ะเยอะแล้วไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะบาย ไปแล้ว
เพราะว่าเราได้เรียนกันไปในห้องเรียนออนไลน์แล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าเกือบครบเลยนะคะ หวังว่าสัปดาห์หน้านะคะ นักเรียนทุกคนจะเข้าเรียนครบแบบนี้นะคะ